ด้วยจังหวัดพัทลุงได้ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จมาทรงพระสุหร่ายทรงเจิมและทรงปิดทองยอดเสาหลักเมือง และทรงเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัดพัทลุง ในวันและเวลาสุดแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อรองรับการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงพระสุหร่ายทรงเจิม และทรงปิดทองยอดเสาหลักเมือง ทรงเปิดศาลาหลักเมืองประจำจังหวัดพัทลุง จังหวัดพัทลุงจึงกำหนดจัดพิธีปักเสาหลักเมืองและการสมโภชหลักเมืองพัทลุง ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกายน 2563 ณ บริเวณศาลหลักเมืองพัทลุง ตำบลท่ามิหรำ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง และก็ได้กำหนดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าในวันที่ 28 นะคะ พฤศจิกายน 2563 วันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2563 นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีจะเสด็จไปเปิดศาลหลักเมืองที่จังหวัดพัทลุงนะคะ